สังกัดกระทรวงเกษตรประเทศสหรัฐอเมริกา USDA ในการเป็นโรงงานฉายรังสีผลไม้สด 5 ชนิด เพื่อส่งไปจำหน่ายยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำให้ประเทศไทยสามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าผลไม้ส่งออกได้ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2550 ได้รับการรับรองการฉายรังสีเครื่องเทศจากสหภาพยุโรป ได้รับการรับรองมาตรฐานวิธีการที่ดีในการผลิต จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข และล่าสุดอยู่ในระหว่างการดำเนินการโครงการขอรับรองระบบมาตรฐาน ISO IEC 17025 เวอร์ชัน2005 ในการตรวจหาปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ในอาหารและเครื่องสำอาง โดยผลวิเคราะห์ที่ได้จะได้เป็นที่ยอมรับทั่วโลก ผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่ายที่สนใจนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เข้าสู่กระบวนการฉายรังสี สามารถติดต่อขอรับบริการได้โดยตรงที่ศูนย์ฉายรังสี เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ใช้บริการที่ศูนย์ฉายรังสี เจ้าหน้าที่จะขอให้นำสินค้าที่เข้ารับบริการฉายรังสีครั้งแรก มาให้เจ้าหน้าที่ได้ศึกษา และวางรูปแบบการฉายรังสีล่วงหน้า พร้อมกับแนะนำการทำสัญญาบริการฉายรังสี เมื่อต้องการนำสินค้าเข้ารับการฉายรังสี ให้กรอกรายละเอียดในใบคำขอฉายรังสี FM01 ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามแบบฟอร์ม แล้วส่งใบคำขอฉายรังสี FM01 ให้ศูนย์ฉายรังสีทางโทรสาร ก่อนวันที่ทำการฉายรังสีจริงอย่างน้อย 2 วัน หากต้องการหนังสือรับรองการฉายรังสีแกมมา ให้กรอกแบบฟอร์มใบคำขอรับหนังสือรับรองการฉายรังสีแกมมา FM 126 ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ยกเว้นช่องใบคำขอเลขที่ แล้วส่งให้ศูนย์ฉายรังสีพร้อมใบคำขอฉายรังสี FM01 เจ้าหน้าที่ธุรกิจจะพิจารณาจัดตารางการฉายรังสี และแจ้งให้ผู้ขอทราบทางโทรสาร โดยส่งโทรสารตอบกลับใบคำขอฉายรังสี FM01 คืนให้ลูกค้า เพื่อเป็นการยืนยันวันเวลาการฉาย และวันมาส่งและรับผลิตภัณฑ์ หลังจากฉายรังสีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นตรวจสอบสัญญาขอรับบริการฉายรังสี แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบสั่งงาน เมื่อถึงวันเวลานัดหมาย ผู้ขอฉายรังสีสามารถนำส่งผลิตภัณฑ์ได้โดยตรงที่ศูนย์ฉายรังสี เจ้าหน้าที่จะตรวจรับผลิตภัณฑ์ที่นำมาส่งก่อนรับเข้าโรงงานฉายรังสี เจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพติดตัววัดปริมาณรังสี แล้วนำผลิตภัณฑ์เข้าตู้บรรจุสินค้าของศูนย์ฉายรังสี จากนั้นเจ้าหน้าที่จะเดินเครื่องดำเนินการฉายรังสี หลังจากดำเนินการฉายรังสีแล้วเสร็จ เจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพจะตรวจวัดปริมาณรังสีจากตัววัดปริมาณรังสีว่าได้ปริมาณตามที่กำหนดไว้หรือไม่ แล้วบันทึกผลปริมาณรังสีที่ผลิตภัณฑ์ได้รับในใบสั่งงาน เมื่อการฉายรังสีดำเนินการเสร็จ ผู้ขอฉายรังสีสามารถรับผลิตภัณฑ์กลับ พร้อมชำระค่าบริการฉายรังสี แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบรับรองการฉายรังสี ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ ศูนย์ฉายรังสีมีข้อแนะนำในการใช้บริการดังนี้ ภาชนะหีบห่อบรรจุผลิตภัณฑ์ควรมีความแข็งแรง และสามารถป้องกันไม่ให้แมลงหรือเชื้อจุลินทรีย์จากภายนอก เข้าไปปนเปื้อนกับผลิตภัณฑ์ภายหลังจากฉายรังสีแล้ว โดยเฉพาะในกรณีฉายรังสีเพื่อกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ ขนาดของภาชนะหีบห่อควรมีขนาดเหมาะสมกับตู้บรรจุผลิตภัณฑ์ Carrier ซึ่งมีขนาด 60 x 120 x 135 เซนติเมตร ขนาดที่เหมาะสมของภาชนะหีบห่อควรมีขนาดความกว้างไม่เกิน 60 เซนติเมตร เช่น มีขนาด 30 x 40 x 40 เซนติเมตร หรือ 30 x 30 x 30 เซนติเมตร เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ที่บรรจุในภาชนะหีบห่อควรมีน้ำหนักไม่เกิน 20 กิโลกรัม ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารจะต้องมีฉลากอาหารฉายรังสี ซึ่งได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 297 พุทธศักราช 2549 เรื่องอาหารฉายรังสี และต้องติดฉลากอาหารฉายรังสีบนบรรจุภัณฑ์ทุกหีบห่อ ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการฉายรังสีจากศูนย์ฉายรังสีแล้ว จะได้รับการติดสติ๊กเกอร์การฉายรังสีบนบรรจุภัณฑ์ทุกหีบห่อ ศูนย์ฉายรังสีคือผู้เชี่ยวชาญในการให้บริการฉายรังสีโดยตรง นอกเหนือจากประสบการณ์ที่สั่งสมมากว่า 20 ปี ศูนย์ฉายรังสียังได้ศึกษาพัฒนาเทคนิคและผลิตภัณฑ์อาหารฉายรังสีมากกว่า 120 รายการ เราไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาการบริการให้ตอบสนองความต้องการของแวดวงเกษตรกรรม อุตสาหกรรมการอาหารและเวชสำอาง โดยในอนาคตอันใกล้ เราพร้อมเปิดให้บริการ ห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์เชื้อจุลินทรีย์ทางด้านอาหารและเครื่องสำอาง ศูนย์ฉายรังสีคือหน่วยงานของภาครัฐที่ให้บริการฉายรังสี โดยมีคุณภาพมาตรฐานระดับโลก เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และยกระดับสินค้าไทย ให้พร้อมก้าวสู่ตลาดโลก